สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ คลิปนี้นะคะ อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ โอ้โห ทำไมเก่งจัง ให้ได้เยอะที่สุดนะคะ จะได้รางวัลกับแม่นกนะคะ
เจ้าเลขอะไรเลขงวดต่อไป
แปดสิบบ่
เดินได้ไหมเดินได้ไหม
โอ้เป็นร้อยกว่าแล้ว โอ้ โอ้เก่ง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  ค่ะ ได้หนึ่งร้อยพอดีนะ
ต้องเป็นอุ้ย ผมบอกเลยว่า มันเป็นฮูลาฮูปที่แบบว่า
โอ้โห
แล้วมันนุ่ม
มาท่านเปา มาเร็ว
หนักมัน
มาท่านเปาเข้าไป
ต้องคุมต้องคุมมันให้ได้นะ
ต้องทุกคน
ลูกเอฟลูก มาพ่อมา
อ่ะเดี๋ยวต่อรอบต่อไปนะคะ พ่อนิ่มนะคะ ค่ะ
เดี๋ยวเราจะส่งต่อให้กับพ่อเปานะว่า
นับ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 
ได้
หนึ่งร้อยนะ
ค่ะ
อ่อนๆได้
ให้ให้พลาดได้แค่สามครั้ง
หนึ่ง
แม่ดูทรงเหมือนจะได้นะ
เอาครั้งแรกครั้งแรก
ดูทรงเหมือน
ได้สามได้สองครั้ง
โอ้ยเนาะ
ได้สามครั้ง
สามครั้งแล้ว หมดกติกากติกาหมดแล้ว
โอ้ย
คือเราเราไม่ต้องไปไปนั่นโยกเอวเลยเราหมุนไปแค่นี้
อันสำหรับคนเป็น
ไปพี่แดงเข้าไป
ต่อไปใครอีกคะ
เอาสุภาพบุรุษต้องเข้าก่อน
แล้วเรา
พี่เสือ
ทำบ้างไม่อยากให้พูดแล้วนี่
พี่แดงเข้าไปบ้าง
ผมให้คนอื่นลองไปก่อน
นี่
อาชีพนะ คนละอย่างกัน
โอ้โห เก่งมาก
ตอนนี้ผ่านไปสองคนแล้วนะคะ คนที่สาม
คนต่อไปค่ะ
คนที่สามแอดชัยค่ะแอดชัย
เข้าไปเลย
โอ้
เอากระเป๋าเอากระเป๋าออกก่อนนะกระเป๋าออกก่อนเออกระเป๋าฝากฝากไว้
เอา แล้วก็ลุงพล
เดี๋ยวลุงพลด้วย
อ่า
แอนรับตอนนี้แอนล้ำหน้าไปแล้วนะ
โหนานนะหลายสิบปียังไม่ได้เล่น
โห
ต่อมาแอดชัยรุ่นแอดชัย เอฟ ซี
โหเป็นเว้ยหนึ่ง ได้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 
ใจจัง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้เลย เออ
สองแล้วสองแล้วอีกครั้งหนึ่ง
เก่ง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 อ่ะแม่นกมาเอาดิดิหนึ่งสองสาม
เออเออเออ
ก็บอกแล้วไงถึงพิษณุโลก
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เอ อหมดแล้ว
หนักหนักหนัก
ฮะ
อ่ะ
ไปปลาแดงใครสับปาน
ปลาแดง
อ่ะอ่ะสาวปานไป
เข้าก่อนแม่ออฟเข้าก่อน
ไม่ข้ามแล้วท่า
ไป
แม่พี่เข้า
เจ้า
เหมือนไม่ได้หมุนเลย
ก่อน
เอฟ ซี
อ่ะแม่พี่เข้าก่อน
นิ่มเป็นแม่เป๊ว
อ่ะไปแม่พีแม่พี
เปรี้ยว
ไป
แม่พีอ่ะแม่พีมาแม่พี
อ่ะแม่พี่รอบต่อไป
อ่ะแม่พี
เออ
อสมสักอย่าง
อสมสักอย่าง
ไม่ลงไม่รู้
โอ
แล้วก็น้องมนล่ะ
้ ยากนะ
หนึ่งสองสาม
เอาอีกสามรอบ
เอาสามแล้ว
อีกสองอีกสองอีกสอง
มันไม่ มันไม่หมุนตามเราอ่ะ
เออได้
เอาสามคนสามคน
มันใหญ่เนาะ
ไม่ไม่อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
มันใหญ่แล้วมันหนัก
ให้สามครั้งให้สามครั้ง
อ้าวหมดแล้วหมดแล้วต่อไปสาวมน
อามน
บอบอมี
บ่มีบ่มีกติกากติกา
ไม่ กติกาต้องเป็นไปตามกติกา
ขนาด ขนาดแม่นกยังยังทำได้เลย เดินได้ด้วย
ผ่านไปสามคนแล้วพี่น้อง
แต่ค่อยนะค่อยไม่เป็นเลยนะแม่พี่ค่อยนะไม่เป็นเลยนะ
ใช่ เออใหญ่
เหรออันเล็กก็ยังไม่ได้แล้วค่อย
สู้สาวมนสู้สู้
เออ
แม่นับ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 
แปดเก้าสิบ
โอ้ยอย่าเดินเลย
เออ
ได้ยี่สิบ
เออ เออ
โอ้
อ่ะคนต่อไปค่ะคนต่อไป ให้อีกรอบ
อ่ะอีกรอบ
เออ
เร็วเลยค่ะสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบ
ถ้าไม่เดินมันก็อยู่ทั้งวันมันไม่ลง
เฮ้ยเก่งอ่ะ
สามสิบสี่
เออ
เก่งว่ะ
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่เร็วขึ้นยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
เร็ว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 
สามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบ
เร็ว
ดูเขาสิดูเราสิ
สี่เอ็ด สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้า
ค่อยค่อยยังหนักกว่า
มีน้อยมึนมีน้อยดูดู
ห้าเก้าหกสิบหกเอ็ดหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปด
หลุดเลยถ้าลำหลุดเลย
เออ
หกเก้าเจ็ดสิบเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดสิบแปดเอ็ดแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดเก้าเก้าสิบ
แปดเอ็ดแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าเก้าสิบเก้าเอ็ด
เอ็ดเก้าสองเก้า
สองเก้า
ไม่
สามเก้า
สามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหก
จะต้องมีการชิงกันอีกรอบหนึ่ง
เก้าเจ็ดเก้าแปดเก้า
เก้าเจ็ดเก้าแปดเก้า
เออ
เก้าหนึ่งร้อยหนึ่งสองสามสี่ห้า
เก้าหนึ่งร้อยหนึ่ง
พอละ
หกเจ็ดแปดเก้าเอาให้ร้อยเก้า
พอแล้ว โอ้ยพอแล้ว
ร้อยกว่าแล้วเอ้ย
คนต่อไป
ลุง
ลุงช่างเลยแล้ว
เอ
โอ้
อ
แป๊บเดียว
ลุงเป็นประธานมอบรางวัล
อ๋อ งั้นงั้นงั้น
ป้าไทยบ้านเข้าไป
งั้นแอด งั้นแอดแอนกับสาวมนต้องชิงกันอีกรอบหนึ่ง
เออเอาไปสองสาวซะ
เอาไม่ซิงไม่ซิง
อันอันนี้เขาหยุด เพราะฉะนั้นต้องเล่นยาวกว่าร้อยเก้า
ใช่
อ๋อต้องให้
อ่ะ
อันนี้
แซงร้อยเก้าอ๋อ
น้องน้องแอนต้องมากกว่าร้อยเก้า
ต้องเอ้ต้องได้ร้อยสิบเป็นต้นไป
อ่ะ
เอาช่วยกันนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดช่วยกันนับแปด สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ไวขึ้นสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าช่วยกันนับ
ยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ดอ้าวนับไป
ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
ลำได้ไหมลำได้ไหม
รำด้วย
สามสี่สามห้าสามหก สามเจ็ด
พี่ลองมา
เก้าสี่สิบเอ็ด
อยู่ก็ทำไม่เป็น
เราเคยเล่นสมัครเก็บ
นับเองเลยเด้อ
พอแล้ว
ขึ้นรถ
ชนะทั้งสอง
คนขึ้นรถนะ
เก้าหกสิบ
ชนะทั้งสอง
หกสามหกสี่หกห้าหกหกไปขึ้นหกเจ็ดหกแปดหก สิบเจ็ดเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ด
เปรี้ยวไปทำ
เจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดสิบ
ค่อยหน่อยบาทเดียวก็ตกปก
ไปขึ้นแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าเก้าสิบเก้าเอ็ดเดินด้วยเก้าสองเก้า
เอาเดินมึงยางมา
เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าหนึ่งร้อยสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่ะพอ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 
เมื่อกี้เขาเดินด้วยเขาทำด้วยหนึ่งร้อยสิบหก
เมื่อกี้ลำแล้ว
อ่าพอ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 
อันนี้เราตัดสินนะไม่ใช่ร้อยสิบหก
อ่ะร้อยสิบหกนะ เอฟ ซี
มีเดินด้วยรำด้วย
โอ้ยวะ
สองร้อยเลยสองร้อย
เอาให้เกินเอาให้เกินร้อยสิบหกอ่ะตัดสินละหนึ่งสอง สี่นับด้วยห้า
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกเอ็ดหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดสิบเจ็ดเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดสิบแปดเอ็ดแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าเก้าสิบเก้าเอ็ดเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าหนึ่งร้อยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดแล้วพอแล้ว ว้าย
ไปต่อสาวปาน
ก้มเก็บนะ
สาวปานเร็ว
ไม่ตัวเลย
เหลือสาวปานกับน้องดอม
ต่อไปสาวปานสาวปาน ตอนนี้อันดับหนึ่งเป็นสาวมนฮะ อันดับสองสาวแอนฮะ ใครจะเป็นชิงอันดับสาม เอาเลยสาวปาน
แกไม่เคย
ปานชนะเลิศแล้ว
ไม่เคย
ฮะ
ยืนเฉยๆแล้วก็แค่นี้ยืนเฉยๆแล้วก็ แค่นี้ค่ะ ไม่ไม่ต้องเบี่ยงไม่ต้องเบี่ยงตัวไปรับ ไม่ต้องเบี่ยงตัวตามนี่
เนี่ยนู่นน่ะวิ่งด้วยทั้งวิ่งทั้งเดินเลยครับ เอฟ ซี นู่นน่ะโอ้โห
อ่ะต่อไปใครใครใคร
สองรอบก็ไม่ได้นี่นะ
เอาเอา
มันไปกับเองแต่ห่วงมันไม่ไปกับเรา
อ่าเหมือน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 แม่นกน้อยสอนอ่ะของพี่ชัยนะนี่เออลืมเลยนี่เฮ้ยเป็นแล้วเออคอยยังไม่เคยทำเลยเนี่ย
โอ้
เออพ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 อ
โอ้ย
พอแล้วพอแล้วอ่ะป้าไทยบ้านเข้าไป ป้าไทยบ้าน
เออ
เขาทุกคน
อ่ะแม่ออฟแม่ออฟแม่ออฟ
อ่ะแม่ออฟเข้าไป
แม่ออฟไป
ถอดมาเสื้อแม่ออฟน่ะเคยเล่นอยู่ เคยเห็นอยู่ฮะ
มวยซุ่มนะเนี่ย
เออ
แต่มันแต่แรงเหยียบ
เออ
ที่บ้าน
ดูกองเชียร์
มันมันไม่อยู่เอวอ่ะ
กองเชียร์แล้วก็เป่าดู
อยู่ได้อยู่ได้
เออมีสิทธิ์มีสิทธิ์
เอาใครอีกคะใครอีกคะ
ใครอีกมาที่บ้านไปแม่
ไปเลยทุกคนทุกคนเข้าไป ลองดูเป็น
ไม่มีเอวหรือเปล่า
อ๋อมันจะเปิดเสื้อขึ้นมาเสื้อมัน
ไม่ได้
โอเคโอเค
โอเค
อ่ะแม่
อ่ะสรุปแล้วใช่ไหมคะเราจะได้มอบรางวัลกัน
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ
ตรงนี้แม่ตรงนี้
อ่ะ
อันดับที่สอง
อันดับที่หนึ่งอันดับ
ไป
อันดับที่สาม
เราบวย
ที่ที่สามแม่
เราบวย
ยังได้หน่อยนึง
หมุนได้อยู่
อันดับที่
ใช่ใช่ใช่ที่สามใช่ที่สามออฟที่สี่เป็น
อ่ะที่สี่เอาน้อง
ปานสาปาน
โอ้โหนี่ยังได้อยู่เลยอ่ะมันติดได้ยังไงวะเนี่ยแสดงว่าแสดงว่ามีญาติเป็นกรรมการเอ
เดี๋ยวก็เห็น
ปกติแมวเดินหนีต่อไปสาวแมว
ไม่ ถ้าอย่างนี้ต้องได้ด้วยนะเนี่ย อันนี้ได้อันนี้ต้องได้
โอ้ย
โอ้
อันนี้ต้องตกรอบแรกเลย
ใจคนที่ไม่ไปเล่นนะคะ
โอ้โห พลาดมาแล้ว พลาดมาแล้ว
อ่ะลองดูให้เราไม่ได้นะครับ
บอกว่าขนาดนี้ได้
เปรี้ยวเปรี้ยว
มือใหญ่
โอเค
โอ้ย เอ้า เล่นเล่นอยู่ตอนลากห่วงมาไงเล่นลากห่วง
ขนม โอ้ดูลุงดูลุงดูลำดับที่หนึ่งอยู่นี่
ลำดับที่หนึ่งโอ้โหโอ้โหนับขนาดนั้นเลยเหรอลำดับที่หนึ่งอ่ะ
ใส่กระเป๋านะ
เอาเอาเลยไปเลยไปแล้ว เลยไปแล้ว
เลยแล้วเลยแล้ว
เลยไปแล้ว อยู่ทางนี้คนที่ให้รางวัลน่ะ
เอาทั้งหมดขึ้นรถ
โอ้ยอาจารย์
สิบนาที
อะไร
อ้าวนักกีฬาหันตาม ลุงเดินไปทางไหนก็หันตาม
ลุงกลัวไม่ถึงแปดนาที
เกินแล้ว
แล้วมันเกินแล้ว
เกินแล้วเหรอ
เกินสามสิบแล้วเนี่ย
เผื่อตัดเผื่อตัด
อ๋อ
หรือหรือไม่ตัดเลยเหรอ
ตัดเลย
ไม่ตัดเลยมันไม่มีอะไรเลยสนุกสนานล้วน
เริ่มจากหางหางหางก่อน
ลุงหนูก็เล่นด้วยอ่ะ
ผมไม่หักแล้ว
โอ้โห
ไม่หักผมขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วผมก็ไม่หัก ก็ อันนี้เป็นรางวัลสมน้ำหน้านะครับ
โอ้
สมนาครับ
รางวัลสมน้ำหน้าพวกคุณ
โอ้โห
อันนี้ก็ขอบคุณ คุณแม่น้องน้อยนะครับมีชัยโยท่าน
นนผู้ใหญ่ใจดีเขาอยู่ทางนู้นเขาฝากเขาส่งมาจากโต๊ะนู้น
ทำกิจกรรมออกกำลังกายให้กับ YouTube นะครับก่อนเดินทาง
ทำให้ไม่ง่วงเนาะ
ก็มีรางวัลเล็กๆน้อยๆให้
โอ้เล็กๆน้อยๆ
รางวัลใหญ่เก็บไว้
โอ้ แม้จะแจกลูกอมเลย
ก็เอารางวัลเล็กๆน้อยๆมา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ยืมก่อนไหมคะ
คนคนละห้าสิบบาทพอนะ
ยืมไหมยืมให้ยืม
ไม่ไม่มาฝรั่งไง
ลุงไม่เป็นไรคนร้อยไปเลย
เหมาเหมาจ่ายทีเดียวเลย
ไม่ลุงเพิ่มไปร้อยหนึ่งเลยก็เป็น
ไม่เข้านะไม่เข้านะ
ไม่เข้านะ
วันที่หนึ่งเลยค่ะ
ขอบคุณคุณแม่น้องน้อยนะครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณแม่นกน้อยมากครับ
รางวัลที่หนึ่งได้ห้าร้อย
วันสุดท้ายได้พันหนึ่ง
ได้พัน
โหวตใครโหวต
เปลี่ยนก่อนเปลี่ยนที่กัน
ไม่ที่รางวัลสุดท้ายได้เยอะเพราะสงสารไง
โอ้
เล่นเท่าไหร่ก็ไม่เป็น
รางวัลที่หนึ่งแม่นกน้อยมอบให้หนึ่งพันบาทนะครับ
อ่าอันนี้ต้องให้เขาจริง
อันนี้หกคนก็
หกร้อย
คนละร้อยป่ะ
คนละเล็กคนละร้อย
โอ้นี่ก็เติม
ครับ
ๆ โอ้โห นี่ขนาดทำไม่ติดเอวเลยนะน่ะนะโอ้
ป๋าป๋าแดงประท้วงนะรู้อย่างนี้ผมเข้าไปทำนะ
ใช่ มันก็ได้เหมือนกัน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีของคนจังหวัดพิโลก เวลาใครมอบอะไรให้เขาก็จะมีเพลงขอบคุณนะน้องล้อมนำคนพิโลกขอบคุณ
ขอบคุณ ขอบคุณ
ท่านมากมากขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณท่านมากมากขอบคุณ
ที่กา
รุณาขอบคุณค่ะ
น้อยด้วยนะคะ
ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะสำหรับ
พูดถึงพูดถึงกับ
ดูหมายเลขด้วยนะคะ ดูหมายเลขด้วย
เออ
ผู้ให้ให้มา
ขอบคุณพ่อนิ่มมากนะครับ
ให้เหมือนกันเขาเรียกว่าสัมภา
ค่ะ สองเก้า
เอาแล้ว
สี่สองแปด
เลขใครเลขใคร
โอเคนะคะ
เอาเรียงนี่พี่น้อยเรียง
สี่สองเก้าโอเคค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ค่ะ คลิปหน้าค่ะ